โอ้อาบน้ำฝักบัวเฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ดูพี่กับน้องเล่นด้วยกัน ไปซบอกพี่อีกแล้ว พี่จะนอนเล่นเลยไม่ได้นอนนั่น แต่พ่อเอารถให้ให้เล่นอ่างนะ มีอ่างให้เล่นด้วย จันเจ้าก็นอนเล่นเหมือนกับพี่ดาวเหรอลูก เออเออจะกอดน้องจะกอดน้องจะกอดน้อง กอดน้องกอดน้อง นานพ่อบอกว่าแล้วจะโดนงา เอาแล้วเอาแล้วมีน้ำพุขึ้นครับน้ำพุขึ้น พี่กับน้อง เอาเอา กินน้ำสายบัว เออเออจันเจ้า ใครจะลงอ่างนี่ เร็วเร็วเร็วมาอาบน้ำฝักบัวเร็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 วจันเจ้า ดูพี่ดาวกินน้ำหน่อยเนี่ย ดูพี่ดาวทำอะไรเนี่ย ดูดูเป็นตัวอย่างเนี่ย ดูพี่ดาวทำอะไรเนี่ยเห็นไหม โอ้อาบน้ำฝักบัวเฮ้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  อ่าฉลาดทั้งพี่ทั้งน้องเลย ลงอ่างแล้วลงอ่างแล้ว ท่านเจ้า เฮ้ยเฮ้ยมันก็พังหมดดิ เจ้ามันก็พังหมดแล้วแบบนั้นน่ะ เจ้าบอกว่าไม่ทันใจหนู เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านเจ้า เฮ้ยเฮ้ย นั่นหมดเลยหมดกัน จากที่ลงอ่างเสร็จนะครับก็อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะ พี่กับน้องนะครับอ่างสรุปว่า นะครับพังครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับ ตกใจเลย พี่กับน้องวันนี้ เรา เรา ออกมาได้เราเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ท่านเจ้ามีเสียงด้วย โอ้โห บอต้องน้อง เอ๊ะเอ๊ะ ดูความน่ารักนะครับพี่กับน้องนะครับ วันนี้เป็น ภาพที่อบอุ่นมากๆนะครับ เอ๊ะเอ๊ะจันเจ้าก็กินเป็น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กลัวกลัวพี่ดาวเล่นแรง มึงมึงมึงจะ จะไปอ้อนพี่เหรอ มีอะไรแบ่งให้พี่กินด้วยพี่ดาวบอก ไม่ยอมไม่ยอมให้พี่หนีเลยนะ อยากให้พี่อยู่ด้วย แต่หนูน่ะเล่นน่ะยังเหมือนพี่ดาวเลย มันนอนเล่นเหมือนพี่ดาวน่ะเออเห็นไหมพี่ดาวเขาทำเห็นไหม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 เออ ก็นอนเล่นเหมือนพี่ดาวเรื่อยๆแล้วก็เจ๋งแล้วเออ ไปซบอกแต่พี่ดาวน่ะ เออ ดูพี่ดาวก็นั่งเล่นนอนเล่น เลี้ยงน้องก็เก่งนะดาวเอ้ย เก่งทุกเรื่องเลย อ่ะ พาน้องเป็นทหารหน่อยเร็ว พาน้องเป็นคานเป็นทหารหน่อย ถ้าผูกด้วยกันไงคงไม่ได้นอนหรอกชั้นเจ้าเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ห่วงแม่ท่านเจ้าห่วงแม่ ท่านเจ้าห่วงแม่ ห่วงพี่ดาวไม่ให้ไปหาแม่ อ่ะพอพอแล้วดาวจะไปทำงานแล้วลูก อาจะไปทำงานแล้วพี่ดาวจะไปทำงานแล้ว ดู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  ขึ้นขี่หลังพี่ดาวเลย ขึ้นเลยเออขึ้นขึ้นขี่หลังเลยลูกเออ อ่า โอ้โห โอ้ย
ถึงเวลาไปเฮ็ดงานแล้ว
เออพอเจ๊ว่าถึงเวลาเป็นงานแล้วไปไปไป
อ่อนตะนองว่าละ
ทำงานแล้วไปทำงานแล้วพอเจ๊ว่าไปทำงานแล้ว ผมกำลังสนุกเลยพ่อเจ๊กเฮ้ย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  เฮ้ย นี่ อย่าไปเล่นพี่ดาวบอกนี่อย่าไปเล่นนี่มันเจ้า หนีแล้วหนีแล้วพี่ดาวหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว